ถึงแม้ว่ากระต่ายจะถูกนำเข้ามายังออสเตรเลีย ในฐานะอาหารตั้งแต่ปี 1788 แต่จุดเริ่มต้นของการแพร่พันธุ์สุดโหดนี้ ว่ากันว่า เริ่มต้นในปี 1859 เมื่อโทมัส ออสติน เจ้าของที่ดินในเมืองวินเชลซี รัฐวิกตอเรีย ได้นำกระต่ายป่าจำนวน 24 ตัว จากอังกฤษเข้ามาในออสเตรเลีย และปล่อยพวกมันเข้าสู่ป่า เพื่อใช้เป็นกีฬาล่าสัตว์ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ กระต่าย 24 ตัวนั้น ได้ออกลูกออกหลานต่อมาอีกมากมาย จนหลายปีผ่านไป จำนวนกระต่ายบนออสเตรเลีย มีเพิ่มมากขึ้นหลายล้านตัวอย่างไม่น่าเชื่อ หลังจากทำลายต้นไม้ใบหญ้าบนพื้นที่กว่า 5 ล้านไร่ในรัฐวิกตอเรีย พวกมัน ก็เริ่มอพยพข้ามรัฐไปยังเซาท์ออสเตรเลีย นิวเซาท์เวลส์ และควีนแลนด์ โดยใช้ระยะเวลาอพยพราว 80 ไมล์ต่อปี จนกระทั่งในปี 1890 กองทัพกระต่าย ก็ได้ยึดพื้นที่ออสเตรเลียไปครึ่งประเทศเสียแล้ว ด้วยความอุดมสมบูรณ์ของสภาพภูมิประเทศ ซึ่งเหมาะสมกับการดำรงชีวิตของกระต่าย ทำให้พวกมัน กินอยู่อย่างราชา เสพสุข ขยายพันธุ์กันทุกเดือน แถมยังไม่มีนักล่าตามธรรมชาติ ที่จะมาหยุดกระต่ายจำนวนมหาศาลเหล่านี้ได้ หายนะที่ตามมาหลังจากนั้นก็คือ กระต่ายเหล่านี้ก็สร้างปัญหาให้กับระบบนิเวศและชาวนาชาวไร่ รวมไปถึงอุตสาหกรรมปศุสัตว์ พวกมันเข้าไปกัดกินพืช ต้นไม้สายพันธุ์ต่างๆ ไปรบกวนและเบียดเบียนสัตว์อื่น ออสเตรเลียต้องสูญเสียเงินหลายพันล้านเหรียญทั้งทางตรงและทางอ้อมจากกองทัพกระต่ายเหล่านี้ ในช่วงทศวรรษที่ 1920 หรือราวๆ 70 ปีต่อมา ก็มีการคาดการณ์จำนวนประชากรกระต่ายในประเทศออสเตรเลียเพิ่มขึ้นถึง 10,000 ล้านตัว หรือตกราวๆ 3,000 ตัวต่อ 1 พื้นที่ 1 ตารางไมล์ ซึ่งมีการสืบพันธุ์ มีอัตราอยู่ที่ 18-30 ครั้งต่อกระต่ายตัวเมีย 1 ตัวต่อปี ในช่วงตลอดหลายทศวรรษ รัฐบาลออสเตรเลียพยายามหาวิธีกำจัดกระต่ายมากมายเหล่านี้ ก็ไม่ประสบความสำเร็จ จนกระทั่ง ในปี 1950 แฟรงค์ เฟนเนอร์ นักวิจัยในสมัยนั้น ได้คิดค้นไวรัสมิกโซมา ที่สามารถฆ่าชีวิตกระต่ายจำนวน 600 ล้านตัว เหลือเพียง 100 ล้านตัว แต่หลังจากที่พวกมันสามารถสร้างภูมิคุ้มกันได้ ก็กลับมาเพิ่มประชากรอีก จนอยู่ราวๆ 200-300 ล้านตัว ในปี 1991 ในปี 1995 ไวรัสตัวใหม่ที่ชื่อคาริชิไวรัส ซึ่งเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดโรคไข้เลือดออกในกระต่าย โดยไวรัสชนิดนี้แตกต่างจากมิกโซมา เพราะใช้แมลงเป็นพาหะ จึงทำให้สามารถแทรกซึมไปในพื้นที่ที่ยากต่อการเข้าถึงได้ ผลของไวรัสชนิดนี้ทำให้กระต่ายมีจำนวนลดลงกว่า 90% ในเขตแห้งแล้ง แต่มันก็ยังมีข้อจำกัดในพื้นที่ที่หนาวกว่า และมีฝนตกมากกว่า ตามชายฝั่งออสเตรเลีย แต่ในปัจจุบัน กระต่ายเหล่านี้ก็เริ่มสร้างภูมิคุ้มกันตัวเองขึ้นมาเพื่อสู้กับไวรัสชนิดนี้ได้ และกลับมาขยายพันธุ์อีกครั้ง ด้วยความสามารถในการแพร่พันธุ์ระดับนี้ จึงทำให้กระต่ายถูกจัดอยู่ในอันดับสัตว์ที่มีโอกาสเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์น้อยมาก แต่นั่นก็คงไม่ใช่กับประเทศไทยอย่างแน่นอน